เสียงมันเป็นเอกลักษณ์แต่แม่งนิสัยกูส้นตีน
ใช่ใช่ใช่
แต่มันเป็นผู้หญิงด้วย
คุยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไปสุ่มกับคนอื่นมึงโผล่มาทำไมอีก
ผมชอบตี้พี่ครับผมชอบตี้พี่สนุกดี
โอ้สนุกดีมึงมาปั่นกูนี่หว่า เฮ้แตกสลายกลุ่มดีกว่า ก่อนหน้านั้นสองเกม โอ้ดีครับผมดีครับ
แม่ สวัสดีครับ
ทำไมเสียงดังกันเลยอยู่ไหนเนี่ยทำอะไรอยู่เราทำอะไรอยู่
พูดทีละคนไม่ได้ยิน
อ้าว <laughs> นี่พูดคนเดียววะเนี่ย <laughs> คน
สงสัยหูไม่ดีเลย
ไม่ไม่ถามเนี่ยเราเราเราเนี่ยถามเนี่ยว่าทำอะไรอยู่ทำไมเสียงมันดังจังเลย
เสียงมันสะดุดอ่ะ
ว่าเน็ตเน็ตเราอ่ะสะดุด
โอ้แก้วหูจะแตก
<laughs> เจออะไรครับนี่
เฟรม
หัวเป็นตะนัวแท้
damage damage อย่างแรงอ่ะโอ้โห หูแทบแตกใจเย็นๆนะฟังฟังดีๆนะใจเย็นๆเราพูดเบาๆพอดีใส่หูฟังหูจะแตกโอเค
แโอเคพูดเบาๆแล้ว
อ่าอ่าโอเค เราถามอ่ะ
เดี๋ยวได้ยินไหม
อ่าได้ยินเออพูดเบาๆได้ยินเอออย่างนี้ได้ยินแล้วอ่าอย่าตะโกนนะหูแตกเลยนะ
พี่ พี่พี่ก็ต้องพูดเบาๆนะแก้วหูน้องจะแตกแล้ว
ว่า ไอ้น้องเขาหงุดหงิดแล้วน้องเขาหงุดหงิดแล้วพูด
ดีดี
พี่
ดีๆพูดดีๆพูดดี
พี่น้องกลัวผีอย่าพูดพี่อย่าพูดน้องกลัวผีพี่น้องบอกว่าอย่าพูดผีมันจะหลอก
ครับ
น้องกลัวผีน้องนอนคนเดียว
เอเลิกพูดได้ละไม่ปั่นน้องเขาทำไมเนี่ยนิสัย เด็กก็ไม่เว้นนะเนี่ย
ห้ามพูดนะ
ต้องห่วง
น้องบอกว่า อย่าพูดน้องกลัวผี
<laughs>
ที่
พี่ พี่พี่พี่ เสียงน้องเสียงน้องเป็นยังไง
ก็เสียงน้องก็เสียงน้องไงมันจะเป็นเสียงคนอื่นเหรอน้อง ไม่จะมาถามอีกเสียงน้องเป็นยังไงเอ้าเสียงน้องพี่จะไปรู้กับน้องไหมล่ะก็เสียงตัวเองอ่ะ
พี่พี่เป็นผีเหรอ
อืมก็เป็นผีนะใช่พี่กลับชาติมาเกิดไงกลับผิดไง
งั้นงั้นงั้นน้องน้องออกจากเกมก่อนนะพี่
ทำไมน้องจะไปไหน
น้อง น้องน้องกลัวผีผีมันจะฆ่าคนน้องตาย
อ่า ใครฆ่าน้องฉัน
พี่พี่พี่น้องออกก่อนนะ
อะไร โอเคน้องโอเค
ไปเจอกันใหม่นะพี่
<laughs> โอเคครับน้อง
โชคดีนะไปผุดไปเกิดดีๆละกัน
เออเวลาดูน้องเขาสะใจจังว่ากับการกับการเจอผีเนี่ย
น้องอุตส่าห์อวยพรให้แล้ว
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูไม่มีปืน
อย่ามาหลอกหลอนกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตกตกกลางคืนเดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพี่แบบว่าบิน บินไปหาเลยอะไรเงี้ย
ถ้าเขาบอกว่าเขาตายแล้วโห
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะไปผุดไปเกิดแล้วตอนนี้มีภูมิอยู่
พี่ไปเกิดเถอะออกจากเกมแล้วไปเกิดใหม่เถอะน้องสงสารพี่ บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันไหม เจอกันใหม่นะพี่
ครับผม
<sighs> กูคิดว่าหูกูระบมแล้วว่ะ
<laughs> น้องแกน่ารักออกแม่
เออน้องแกน่ารักแต่เสียงน้องแกมัน <laughs> มันประสบมัน กูไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
อ๋อฮืออ๋อฮืออ๋อฮิอ๋อฮิ
เอา
คือเสียงเสียงน้องแกมันมีโสตประสาทที่ทำให้กู
น้องน้อง
ทำให้กูตายได้เอาง่ายๆอ่ะ
น้อง
อันนี้อันนี้
อยู่เลย
เออ แกก็น่าจะไปเรียนสักทีทำไมไม่ไปเรียนวะว่าผุดว่าเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย
คือ คือไม่รู้จะคุยกับน้องแกยังไงเลยน้องน้องแกน่ารักเกินเนาะ
เออใช่แต่บางบางทีแกก็แอคโคเยอะเกินไปแล้วสมองกูคิดอะไรไม่ออกเลย
อืม เนี่ย
รักว่ะ
อืมสำลักสำลัก สำลักลมเหรอสำลักลม
สำลักตัวเอง ว่า
<laughs> สำลักลมนี่หว่า
รักรักของตัวเองเนาะ
ขี้โมขี้ปาก
สมรักความน่ารักครับทุกคน
อืมมีความน่ารักด้วยเหรอ
เราน่ารักด้วยเหรอเรา
<laughs> เราเนี่ยรักด้วยเหรอทำไมเราเราต้องเป็นคนที่แบบเออ หวังผลตัวเองสูงจังเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
อืมทำไมทำไมต้องหวังผลตัวเองสูงจังอะครับผม
กับผมรอนะ
โอ้ มีหญิงมีมีหญิงเยอะไหมมีหญิงเยอะไหมอ่ะมีหญิงเยอะไหมมีสักกี่คนนะหญิงอ่ะ
ผมหล่อนะว่ะ
เทียบเทียบผมได้เปล่าเทียบผมได้เปล่า
หล่อ
พี่ไม่เทียบพี่ถามไม่เฉยว่ามีหญิงเยอะหรือเปล่าพี่ไม่ได้จะเทียบฟังดีๆสิ
อย่าไปคุยกับวัยรุ่นเมกาเลยไม่ดี
<laughs> กูกลายเป็นวัยรุ่นแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่
พี่แก่แล้วนี่นะพี่แก่แล้ว
อืมก็ไม่ได้แก่โอ้เวลาใครพูดว่ากูแก่นะกูรู้สึกหงุดหงิดจังเลยวะ ไอ้กูยังไม่แก่เลยเว้ยกูยังไม่ยี่สิบห้า
ก็พี่แก่
กูแก่แล้วเหรอ
พี่ตาแตกเหรอครับ
ฮะ
<laughs>
โอ้ เหรอ
เราเราอมอะไรอยู่ในปากว่าเราพูดไม่รู้เรื่องเลย
ก็ผมหล่อไง
เอาคนหล่อคนหล่อเขาพูดไม่รู้เรื่องขนาดนี้เลยวะ
อ๋อ
วัยรุ่นว่ะทำไมทำไมเราเป็นวัยรุ่นเมกาขนาดนี้วะเฮ้ยนี่กูเจอวัยรุ่นเมกาว่ะโอเค
คนวัยรุ่น อเมริกาจ้ะ
เฮ้ยเจอวัยรุ่นเมกาว่ะ
คนน่าบอกว่าอเมริกา
เออ
ผมยังคนแก่ครับผมยังคนแก่
อืม
เสียง ชอบสำเนียง
ก็ผมเป็นแก่ไงเนาะ
สำสำเนียงมันได้ว่ะสำเนียงมันได้ว่ะ
เออ
ผมเจอคนแก่นี่
เจอคนแก่เราโอ้ แข่งกับคนแก่ไหมเราอ่ะ
ครับ
<laughs> แข่งกับคนแก่ว่ะ
เออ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 อยู่เนี่ยเราเป็นไรเนี่ยเจ้าเป็นเด็กที่ห้าวเป้งเหลือเกิน
<laughs> เด็กครับเป็นอย่างนี้ต้องไปเจอน้อง
เออ
<laughs> น้องแกออกไปแล้วอ่ะดิ <laughs> ให้น้องแกกบเสียงอ่ะ
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
พี่พี่พวกพี่พี่พวกลุงลุงจะไปสู้อะไรหนุ่มน้อยวัยรุ่นอย่างหนูได้หรอเนะ
เออหนุ่มน้อย
หนึ่งนะ
หนุ่มน้อยผู้ผู้ผู้จะไม่มีอนาคตแล้วอ่ะดิ
ใส หล่อหน้าใสเหลือตัวเดียวเองหนูต้องทำได้สิใช่ไหม
เออผมทำได้ผมทำได้หนูต้องยิงมันแบบว่าสกบ
ไป อยู่นี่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 
สกบคูณร้อยอ่ะเออยิงมันเลย
ให้ร้านไหม
ว้า โอ้ยทำไมทำไมทำไมให้พวกลุงจัดการเนี่ยโอ้
ร้าน ร้านเขาเนี่ยเขาเรียกว่าร้านเขา